เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายมนัสพงศ์ พรหมพิสิฐพงศ์ ปลัดเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี เป็นประธานการประชุมรองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าของโรงแรมไอยรารีสอร์ท และตัวแทนประชาชนชุมชนวัดหอยโข่ง เรื่องการขอใช้พื้นที่จัดตั้งสถานที่กักตัวผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ที่มีความเสี่ยงแห่งที่สอง โดยได้รับเกียรติจากนายนพฤทธิ์ สิริโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรี มาพบปะพูดคุยและชี้แจงการขอใช้สถานที่โรงแรมไอยรารีสอร์ท เป็นสถานที่กักตัวผู้ที่สัมผัสผู้ป่วยโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาหรือโควิด สิบเก้า ที่มีความเสี่ยงแห่งที่สอง ณ ห้องประชุมสภาเทศบาลเมืองสุพรรณบุรี